สวัสดีค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งคลิป วันนี้ยายสนนำภาพบรรยากาศมาฝากค่ะ เดี๋ยวยายสนนำภาพบรรยากาศหลายๆบรรยากาศค่ะพี่ๆน้องๆค่ะมาฝาก ช่วงนี้เป็นฤดูร้อนแล้วค่ะ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
มาค่ะ อาหารจานเด็ดอาหารจานโปรดเด้อพี่น้อง
สีสันสวยงาม
มาเด้อ อยู่ไหนก็กินเหมือนกันนี่แหละค่ะ
เปลี่ยนไปตามฤดู
เวลายายสนกลับไทยที่ผักกระเฉดผักกระถิน ผักติ้ว
กา
ผักเม็กเต็มพา อยู่นี่ก็เหมือนกันพี่น้องน้ำพริกถ้วยเก่าคือกัน
เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ
อันนี้ปลาเค็มปลาทอดก็เอามาจากเมืองไทยเรานั่นแหละค่ะ
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
แล้วก็หญ้าตั๊กแตน
ตกปลารักในการผจญภัย
ไปเก็บเมื่อวานเห็นไหมคะ หญ้าตั๊กแตนกำลังอ่อนๆ
เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไอ
เสียงคุณตาก็สดดังครอกครอกอยู่ตรงโน้น มาค่ะ มาค่ะ กินข้าวด้วยกันเด้อ คุณตากินข้าวโอ๊ตกับบลูเบอรี่ นี่แหละค่ะ เขาถึงเก็บพวกบลูเบอรี่ไว้เยอะ แล้วก็แช่ฟิตไว้ คุณตาจะกินแบบนี้ โอ้โห <laughs> ยายก็อาหารจานเดียวก็พอเหมือนกันพี่น้อง
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
อยากตั๊กแตนนี่เลยพี่น้องมาเด้อ
และหลงรักเรื่องราวผจญภัย
แซ่บๆเออ
ร่วมทุกข์
เอามือฟายซะดีไหมให้พี่น้อง
ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ
พี่น้องเอ้ย ส่งมะละกอมาให้เด้ง
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
ที่มาตำส้มตำกินก็อยากตั๊กแตนนี่นะ
ดินแด น ที่อบอุ่นงดงาม ฟินแลนด์
มันจะมีรสชาติมันๆแล้วก็กลิ่นของเขาจะเหมือนผักกระเฉดน้ำ
ดินแดนแห่งรักงดงาม
อร่อยค่ะ วันนี้ขอหนาสดๆเด้อพี่น้องไม่ต้องแต่งหรอก ฝนตกว่าจะไปป่าไปเก็บเอยาเอ็นยืด ไปเมื่อวานเนี่ยวิ่งกลับ ฝนตกชะ ว่าอย่างกระแซบ มาเด้อพี่น้อง มันอร่อยอยู่เด้ ฝนตกคุณตาออกไปแล้ว ก่อนจะออกไปข้างนอกดื่มชาสมุนไพรสักแก้วหนึ่งค่ะพี่น้อง อันนี้แหละค่ะที่ว่าสมุนไพรที่ยายสนไปเก็บนะคะเนาะ ก็มีต้นเอ็นยืด มีใบตำแย มี ใบพวกเบอร์รี่ต่างๆหลายๆอย่าง เอามาผสมกันค่ะ แล้วก็ยายก็จะใส่ วิตามินซีไป เอาวิตามินซีมาปรุงแต่งรสชาติค่ะ จะได้กินง่ายๆหน่อย เพราะว่าพวกชาเขาก็ไม่มีขมไม่มีเฝื่อนไม่มีอะไรหรอกค่ะ แต่ว่ามันก็จะเป็นจืดๆแล้วเนาะ ก็อยากให้มันมีรสชาติก็เลยเอาวิตามินซีมาลงไป อร่อยค่ะ นี่แหละค่ะทำกินเองพวกชา ดื่มแล้วนอนหลับดีค่ะ พวกไอ้ยาเอ็นยืดพวก ใบตำแยน่ะนอกกระแหน่นนะคะ เพราะว่าขาดวิตามินธาตุเหล็ก ก็กินตัวนี้จะนอนหลับดีค่ะ บรรยากาศข้างนอก สวยงามไปตามบรรยากาศที่ฟินแลนด์ค่ะ ฝน
ช่วยดี
สวยดี
ช่วยดี
อันนั้นก็สวยดี หน้าร้อนทีหมดค่าดอกไม้หลายบาท
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น
ทุกปีจะเอาดอกไอเปตุเนียมาปลูก ยายสนบอกว่าเปลี่ยน มั่งอย่าเอาแต่ ดอกไม้ชนิดเดียวมาปลูกทุกปีทุกปียายสนเลยบอกว่าไปเอาอันนี้มาปลูก เนลิกะมาปลูกอันนี้เป็นเนลิกะด้วยค่ะ
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
บ้านเราเขาเรียกอะไรคือพี่น้อง
และหลงรัก
คาร์เนชั่นใช่ไหมอันนี้มันภาษาฟินมันเขาเรียกว่าเนลิกะ
เรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
ยายสนว่ามันเป็นเน ดอกคาร์เนชั่นเด้เนาะบ้านเราเรียกใช่ไหมฮะ
เข้าป่าเข้าใจ
แต่ถ้าเป็นดอก
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
ดาวเรืองเขาจะเรียกว่าสเม็ดเตีย
ดินแด น
อันนี้สเม็ดตีสเม็ดตีดอกเดียวสเม็ดเตียคือหลายๆอันนี้คือสเม็ดตี
ที่อบอุ่น งดงาม ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
หมดไปหลายบาทพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่เอาไปปิดตัวประกันวันนี้ไม่ไปคนเดียวเอายายสนไปนำ <laughs> เข็นรถอย่างเดียวแล้ว คนเข็นไม่ต้องจ่ายแกบอกคนเข็นรถไม่ต้องจ่าย นี่แหละค่ะเราก็ แต่ละปีแต่ละปีเราจะหมดค่าดอกไม้กับค่าดินเยอะค่ะ อันนี้จะเป็นรูสุปัปปู ถั่วดอกกุหลาบ ฝักแบนๆแต่คนที่นี่เขาไม่กินเขาปลูกไว้ให้ดูสวยงาม ถ้าเขากินเขาจะเอาไปผัดหรือว่าไปทำอะไรให้มันสุกเขาถึงกิน อันนี้แกจะลด พวกรดน้ำพวกอะไรแกจะลดของแกเองแกไม่ให้ยายสนลดหรอกค่ะ เพราะว่าแกกลัวยายสน รดน้ำไปเยอะ หนาว นกเนี่ย kasvihuoneeseen joko tämä.
No,
Laita monta vielä, Mika. คนบ้านเขาจะนั่งคุบเข่ายากเด้อเพราะว่าไม่เหมือนบ้านเรา พวกเราเคยนั่งขัดสมาธิเคยงอเข่าเขาจะงอเข่ายาก
Yhtä mukava kuin tekee uusia ihmisiä sama.
Mitä uusi ihmisiä? <laughs> มีอารมณ์ขันอีก
Ravinteita.
แกบอกว่าต้องแกะ ช่วงตรงรากมันฉีกให้เขาแทง รากใหม่แกบอกว่าถ้าไม่งั้นมันแทงรากไม่ได้ อันนี้ผลไม้ที่ว่าเรา ปลูกไว้ในบ้านที่ว่าเอาไว้ทำน้ำผลไม้ด้วยค่ะ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น
Tämä onkin pitkä.
มันก็ปิดแก นี่แหละค่ะถ้า ฤดูร้อนมา เสียงไม่บ้านโน้นกับบ้านนี้ เขาจะตัดหญ้ากัน ไม่ตัดหญ้าก็ตัดฟืน อยู่ชนบทจะแบบนี้แหละค่ะ
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรักเรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์ ดินแดน ที่อบอุ่นงดงาม ฟินแล
พวกเกสร
นด์
ดอกไม้เกสรเบิร์ดเห็นไหมคะ
ดินแดนแห่งรักงดงา
เวลาฝนตกก็มาอยู่ในถังน้ำเป็นคราบเหลืองๆ พวกเกสรดอกไม้นะคะ ที่ว่า ในช่วงนี้เราจะแพ้กันแพ้เกสรดอกไม้ ค่ะยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมจนจบคลิปค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ทุกเลิฟ ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมาค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ